CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ตามหน้าปกที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมได้ไปเจอใน TikTok มา มันจะเป็นสายทารอน
ศัตรูไปด้วยกัน
แพนด้าสายทารอนนะครับ เอาไว้ตีเปอร์เซ็นต์เลือด ตัวบางก็ได้ ตัวแท้งก็ดี เออ เรามาลองกันว่ามันจะต่างจาก Omni Arms ขนาดไหน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไม่เคยลอง เออแพนด้าสายทารอนเลยครับ เป็นอะไรที่เปิดโลกมาก แล้วเขาเล่นแต่แพนด้าด้วยนะ แพนด้าเวียดนามครับ
เฮ้ย
แหม ถึงปิงอยู่เชียงใหม่ อันนี้ทารอน แพนด้าทารอนอยู่เวียดนาม
วันที่ดี คือวันที่สงบสุข
อ้าวเรื่อง รีบเคลียร์ครับแล้วก็ตามสูตร เอาคนละ object นะครับ เขาเอาตรงนู้นเราเอาตรงนี้ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไม่มีคนเข้า โอเค
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เดินมาไม่ได้ tag เพื่อนนะครับ แค่แบบว่าถ้าเพื่อนได้จังหวะผมก็จะเข้าด้วย ไม่มีอะไรทำเนาะนี่คิวก็ชนพอดีครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
โอ้ลาดคีไปได้ โอเคลาดได้จังวะ นั่นไงเฮ้อยู่นี่หรือเปล่า นี่ครับเนี่ยลาดไปด้วยตอดเลือดไปด้วย เดาเอานะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็สองเพิ่มเกาะจากคีไปก่อน แล้วก็หาเจอพอดีก็ใส่ อันนี้ก็
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ลัคกี้ ที่เดิมหรือเปล่านี่ แต่ตามสูตรของผมแม่ผมจะออกเป็นเจาะเกาะก่อนนะครับ แล้วก่อนพอตอนสี่นาทีอ่ะไอ้ไม่ใช่สี่นาทีมังกรเกิดอ่ะเราจะมีเจาะเกาะไว้ระเบิดพวกตัว
วันที่ดี คือวันที่สงบสุข
damage เลยนะครับ หรือว่าล้วงพูดง่ายๆล้วง แค่มีรองเท้าเรามี flicker นะครับ น่าจะหลุดเดี่ยวมีคนหลุดเดี่ยวว่ะมันมีคำว่าถอยแพนด้าผมไม่มีคำว่าถอยแล้วใส่เดี่ยวครับสอง ไอฮัทหลุดเดี่ยวโรนัลโด <laughs> triple อย่างวะ รอเล่นครับ หมดเหลือแทงหนึ่งที แต่ว่าต้นเกมมัน เกือบแล้ว ต้นเกม cooldown เรียวม้ามันค่อนข้างช้าหน่อยครับมันต้องมีของของ cooldown นิดนึง skill สองเขาถึงจะแบบแทงได้อีกรอบ เหมือนจะ dash มาด้วยนะเมื่อกี้ dash มาอีกก็ใส่เลยครับ วินาคอนมา เฮ้ยเกือบไปแล้ว เกือบแพนด้าสกายวอล์กไปแล้ว
นี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ลาไปครับ ได้มันมันไม่ได้เงินเพิ่มอย่างเดียวนะเพื่อนๆมันได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับไอ้ที่เงินมาเงินนำเวลนำ
An enemy has been defeated.
มันมาจากลาดคลิปเล็กๆนี่แหละ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
กูพลาดว่ะเพื่อน โอ้โหไม่มาโอ้โหเสียเชิงเลย เสียเชิงเลย ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่เมื่อกี้พลาดแล้ว พลาดแล้วไม่ก็พลาดเข้าไปอีกโอ้โหเรียบร้อยเลย มันต้องรอเคลียร์หลังไหมนี่ เลือดโลครับ
วันที่ดี
เลือดเต็มเลย
คือวันที่สงบสุข
ถ้าวาร์ปเราจะขัดแล้วแล้วก็วิ่งเลย วิ่งดิเอ
Your team has destroyed a tower.
โอเค reload นะครับ reload cooldown warp อยู่ มัน warp ไม่ได้เลยนะครับ โดนขัดทันทีแล้ว warp ไม่ได้เลย Ultimate is unlivable โอ้ เป้วงไม้หรือเปล่าเนี่ย unbelievable มาแล้วว่ะมวยแต่ว่า
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วย
เปิดก่อน
สิ้น
ระวัง ปูดนะจ๊ะฮือแล้วตีขีดอกสุดท้ายครับ
An enemy has been defeated.
อยู่ในวง เมื่อกี้เราว่าใช่ไหมแต่ว่ามัน มันจะมีตอนกระโดด กับตอนตีธรรมดาอีกหนึ่งที อ่า damage จะกระโดดก่อน ประมาณนั้นนะครับ อืมเมื่อกี้ก็พลาดอยู่ โดนซิกแซกมาหลังจากนี้ ตามสูตรนี้เขาเลยนะครับ Broken Spear Talon เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
มันจะมาแทน Omni Arm เพื่อนๆ อยากรู้เหมือนกัน ว่าแบบว่าเปิดโลกมากว่ามันออก Talon ได้หรือเปล่าวะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไป ปึ๊บกูว่าแล้วจะกิ้งมาแบบนี้กิ้งมาแบบนี้ ได้อยู่ปึ๊บ เรียบร้อยครับ รอเลย ผมรอตีธรรมดาคลิปอย่างเดียวครับ แล้วก็หลักๆของเจ้าแพนด้าเลยถ้าเก็บ skill สองจากฮีโร่ไม่ได้ก็เก็บจาก creep เอานะครับ เดี๋ยวจะใช้ ulti เอาแค่นี้พอ ถ้ามาก็สกายวอล์กอะบอกแค่นี้แหละเก็บเลยครับ มาคราวนี้เรากลับไปทำ wave หรือว่ากลับไปเติมเลือดกันก่อนดีกว่าครับตรงนี้ ยัดมาหนึ่งทีแล้วเตะเอาเรียบร้อยครับบัตรแบนสำหรับร้านแล้ว flicker ออกมา ช่วยไม่ทันมาน้องจังหวะนี้ งูกลับมาละ ย้ายมาที่ด้านบนนะครับ
ยังไม่เกิด
ไม่เห็นเขา ไม่ทัน นี่ไง
พลังแพนด้า
นี่ไงปึ๊บ เกรงใจครับ ดูจาก item เอ้ยดูจากเลือดแล้วเราน่าจะ burst เขาไม่ทันมันเอาพลังแฝงไอ้เขียวมานะครับเลือดของเรียวม้ามันจะเยอะนิดนึง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
จากพลังแฝงของขอนไม้อะ เออถ้าเป็นปกติเอาคือตอนนี้นะเมื่อกี้น่าจะตายแล้ว ใส่กันเต็มเหนียวครับ ปึ๊บบาปึ๊บโอเคเติมสวยแล้วอย่างนี้ ปึ๊บเพื่อพลาด โอ้โหแต่ก็ยังพลาดอยู่ได้ไปตัวเดียว
Ally has been defeated.
เขาเรียกว่าเพื่อพลาด
ถอยไป
หากันต่อครับ
สู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว พลังแพนด้า
อะไรก็ได้ขอให้รถผมไม่แตก
บั้นท้ายพิฆาต
มาหลังจากที่เราได้ทารอนนะครับ ฝั่งที่ใน TikTok อ่ะอ่าแพนด้าเวียดนามอ่ะเขาจะออกเป็นเจาะต่อนะเพื่อนๆเจาะต่อ
ล้มลงไปซะ
โอเค
Has been defeated.
หาต้นหลุดเอาครับ อืมมีเพื่อนมาเพิ่มเลือดให้โอ้โหรักตายเลยอย่างนี้เป็นแฟนที่คุณรักตาย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ป่ะ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
อ่าสกอร์สปีเอาลอพิรุธออกตามเขาเลยนะครับอันนี้คือตามสูตรเขาเลย แต่เรื่องรูน่ะผมคิดว่าเขาน่าจะออกเป็นคลิเออคีแหละคีคีนะครับไม่ใช่อาจจะออกเป็นคีนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นให้สักห้าที
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เพราะเดี๋ยวเราจะบิวเป็นคลิอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นก็คือเคสเซนติที่มันจะได้อัตรา critical อยู่ยี่สิบห้า
โหดไปอีกขั้นแล้ว
และได้ความแรงจากคลิด้วยนะครับมันก็จะแบบแรงเวอร์ไปเลยบวกกับทารอน แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอีกตีเป็น เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอีก
Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะเล่นพวกเกมพวก turn-based อะพวกของฮีโร่ที่มันตี เป็น เอช พี นะครับ แรงหมดดีหมดถ้าใครเล่นแบบเกม turn-based มา เลือดเยอะๆตีเปอร์เซ็นต์หือ รู้เรื่อง รอแล้วกัน โอ้ยกูโดนเช็ค
ถอยไปเลย
โอ้โหกูโดนเช็คทิน
Team has destroyed a tower.
โดนบ่อยเลยมากูเช็ค
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
น่าเข้าอะถ้าเพื่อนเปิด ulti ให้แบบเล่นโถมเมื่อกี้ สวยครับเก็บนาคอสไปหนึ่งดอก ถ้าไม่อยากเสียในเรื่องของการเงินก็กลับไปฟาร์ม
ถอยไป
เราเอาแดงก่อน เดี๋ยวได้ว่าแต่ครับโอเคเราได้ Spear of Longinus สองจอแล้วครับตอนนี้กับหนึ่งทารอน
อย่าเขมือบแล้วตอน
ตามด้วย Clive Sentry ครับ
กำลังไป
ขยันฟาร์มเข้าไว้
skill ultimate
ขึ้น glove เลยดีกว่าถุงมือเอาอัตรา critical มาก่อนว่า
ศัตรูเลย
สองจอมันแรงแล้วไงเอาขี้นิดนึงเพื่อมันได้
Your team has destroyed a tower.
เอาโหกูดูเพลิน
An ally has been defeated.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
ดูเพลินเลยพี่ชาย เพื่อนยื้อให้ขวาครับเราซัดป้อมกลาง ต้องโดดออกมาครับ อันนี้ผมเคยลองหลายทีแล้วนะผมซัดกับนาคอสมาค่อนข้างเยอะแต่ก่อนเล่นไอ้นี่ แล้วที่มันปรับมาใหม่อะไรเงี้ยนาคอสมันจะเป็นแบบกด ulti แล้วกัน damage
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ซึ่งบางทีผมตีไม่เข้าจริงเออหนึ่ง combo ถ้าไปยัดเลยคือตีไม่เข้านะครับ มันไม่ตายไงหนึ่ง combo ตอนนี้มันกด ulti
An ally has been defeated.
สวยเนี่ย ยัด
Onslaught.
เสีย flicker เพื่อน
An enemy has been defeated.
เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยแรงเท่าเท่าไหร่นะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะ
ไอ้นั่นมันออกสายแทงได้แหละ
An enemy has been defeated.
หื มไวเลต
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถ้าเจอออกแทงเยอะๆผมว่าก็เปลี่ยนจากลองกินุส ไปเป็นมุดลาก็ได้ครับไปเป็นมุดลาก็ได้สองจอเหมือนกัน แต่ว่า คอนเทนต์เราก็ต้องเอาตามเขาไปก่อนนะครับ
วันที่ดี
ต้องลองต้องลอง
คือวันที่สงบสุข
เชิงเชิงกันอยู่แล้วตอนนี้ แดนหนึ่ง มีแดนอีกหนึ่งแต่ว่าไม่เล่นดีกว่า นาคอสน่าจะมานะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มอัตรา critical เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
รวมตัว
โอเค ว่าจะไปลั่นต่อเพื่อนดึงขอเอ้ยเอาดากัน ไปไหนอะ ไม่มีอะไรทำแล้วเพื่อนเอาดากัน โอเคแล้วได้เคสเซนติมาพอดีพอดีครับปล่อยด้านบนเลย คลิปกลางโดนเคลียร์เอ้า โดนเคลียร์คนไปด้วยครับ แล้วเปิด อันเดเมจใส่น้ำ นาเนาะ โอ้โดนใครที่เดียวไปหวั่นเลยนะน้องแต่มันหมดแล้วนะเออ ได้สวยครับตรงนี้เราเสียสามเขาเสียสาม สองต่อสองก็ดูเหมือนมวยจะออกล่า อ่านั้นรั่วเลยตายหมดเลย
เอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดย
เฮ้ย มันไม่มีตัวที่แบบผมต้องการกระโดดอะเพื่อน stun มาแต่มันไม่มีเพื่อน ไม่มีจังหวะที่แบบพวกไวไวเลสตัวบางอะไรเงี้ยแม่งเจอลุยออกแข้ง ใส่เข้าไปก็น่าจะโดนลอเรียวลำกัด เหมือนโดนเก็บมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ หลังเกมมาแต่อัตรา critical ก็ทำให้เราติดคีย์บ่อยขึ้นนะครับตรงนี้ น่าจะต้องซัดกลับไปนี่ว่ะ เอ้า สอง skill ไม่ต้อง ulti ตายเลยยังไม่มีดาบแดงด้วย เอาว่า หรือมันเหมาะกับตัวบางๆวะ
วันที่ดี
กับแท้งต้องนวดหน่อยกับแท้งเราต้องนวดหน่อยแต่บางๆก็เหมาะเหมือนกันสอง
คือวันที่สงบสุข
skill ตาย ไม่ใช่เล่นๆนะสอง skill ตายไม่ต้อง ulti แล้วติดขี้หนึ่งดอกอะไรอย่างเงี้ย เราตีคำวะ ตึกตึกตึกอ่ะตีแค่ประมาณสามสี่ที ติดคลีหนึ่งทีก็พอละ โดนคีสิบหกบวกยี่สิบห้าเท่าไหร่วะสามสิบหกบวกยี่สิบห้า ชื่อกูตกเลขว่ะ เดี๋ยวค่อยคิด <laughs> สี่สิบอ่ะให้ให้สี่สิบเอ็ดน่าจะถูก ไม่ถูกก็ขออภัยไว้ด้วย มาไหมหืมแต่ว่าเหมือนจะไปเคลียร์เลนกลางครับ เราเคลียร์เลนบน เราเคลียร์
An enemy has been defeated.
แม่งเอ้ยไม่ได้จะเข้าเลยเมื่อกี้แต่ว่าเสีย flicker ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ขอลองกับตัว fighter ก่อนนี่มันต้องลง fighter ก่อนแล้วค่อยตามด้วย carry อา วี ยุคนี้ไม่มีนะครับล้วง carry ก่อน ล้วงแทงก่อนครับปั๊บปั๊บอ้าว
You have been defeated. Enemy double
โหพลาดทีเดียวแม่งลำลำทีสองทีล่วงอ้าวเรียบร้อยครับ คือจะถือว่าช็อตที่น่าตกใจอยู่ก็จะมี นาคอสนะ ผมว่า item อะล้วงตัวบางๆอะล่วงเลยไม่ต้องมีดาบแดงนะอันนี้ผมเพิ่งได้ดาบแดงมาด้วยนะครับ late game ก็ล้วง ล้วงตัวหนึ่งได้อยู่ดี หนักๆเลยถ้าแบบว่า ยู เอ แอล อี อ่ะก็ดีเหมือนกันเออเอาเรื่องครับ แพนด้าทารอนสายเวียดนามแล้วเกิดไปหนึ่งคนจะเป็นลูอี้ที่ไม่มี damage แล้วจังหวะนี้ จบแล้วครับผม เอาแล้วเดี๋ยวผมอยากรู้ feedback ด้วยถ้าเพื่อนๆแบบลองไปเล่นแล้วว่าเฮ้ยพี่มันมันก็โอเคนะนะครับหรือว่าใครเล่นแล้วพี่ออมนิอาร์มไม่ก็ยังดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็ลองให้ดูประมาณนี้แล้วกันนี่คือแพนด้าเวียดนามเซนเทพจาก TikTok นะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีครับผม